สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกัน EP 2 เหมือนเดิมค่ะ จับปลาพี่น้องจ้า แห้งลงละ แห้งลงแล้ว แห้งลงแล้ว กำลัง กำลัง กำลังพี่น้องจ้า มาเด้อ ผู้ใดสิมากินปลาเผา เผาปลา ผู้ใดสิมากินปลาเผา เผาปลา มาเด้อจ้า มื้อนี้มนิสาดูดปลา มนิสาดูดปลานะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าเบิ่งปลาใหญ่พี่น้องจ๋า ถ้าเบิ่งปลาใหญ่ รอดูปลาใหญ่ๆ ปลาหลายหลายพี่น้องจ๋า หาบ่ลงดอก ขี้ตมนี่ ขี้ตมหลายโพด
เลยบอกกระซ่อนนั้น อันนั้นมาให้เพิ่นตัก
ใหญ่บ่
เกือบส่ำแขน
คิว ขี้ตม ขี้ตมกระท่วมล่ะไอ้คิว
เอารถจกมาจกออก
<laughs>
เอาขึ้นก็ตายยังอ่ะเทพ่นมาเอ็ดอัน เอ็ดตู้นะ เออ เอ็ดเป็นตู้ จ้างเรา 5,000 เนี่ยเราขึ้น จบขึ้น
ป้า
บ่ มันขี้ตมเลิกมันก็บ่ทันขึ้น
เออ มันยังสิขึ้นอีกอยู่
ใต้กระสังหั่นเด้ บ่ทันเห็นหยัง
เออ ยังบ่
อันเจ้าอันงมงมดู มันสิมีหลายโตอยู่ งมมันเบิ่งซะก่อน
แล้วไปหื้อเบิ่งใต้แยงอะนะ หื้อแยง
มีบ่
งมแล้วก็ตักส่วนใช่ไหม
ปลานิลบ่มีจักโต อย่าจับมันได้คิวเอ้ย
ฮ่า ได้แล้วเห็นบ่
ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้า
ใหญ่กว่านี้อีก
สรุปยอด สรุปยอดได้ส่ำนี้ล่ะ
ก็คือเนาะ สิประกาศขายอยู่ได้ส่ำนี้
อันเด เออ ก็ได้ขายหั่นล่ะเนาะ บักหลายหนึ่ง เฮาก็หั่นแค่ไว้อันเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เอาไว้บรรจำหน่าย
เราได้อันนั้นขายโลละ 100 นี่ค่ะ ปลาดุกนะ นี่นั่น
หั่นไว้เฮ็ดกับข้าวแล้วก็
ปลาค่อมันมักโดดแล้วปลาค่อ
เผาอยู่บ่ บ่เผาเนาะ เฮ็ดแต่อันนั้นเนาะ หั่นแต่เฮ็ดกับข้าวเนาะ บ่ต้องเผา
ทอด เฮ็ดกับบักหุ่งรสเลย
เออ ทอดเอา
ทอดบ่
ทอดกับผัดเผ็ด
ขายแม่สิซื้อนี่
เออ ก็ขายให้แล้วโลละ 100 เอาแล้วแม่ กิโลเอาแล้วแม่
เอาน้ำมาพี่
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ
เนาะ โตนึงก็บ่แม่นโลหรอบ่
2 โตโล